ใครเลี้ยงหมาบอกมาได้เลยนะเพราะว่า
ขึ้นตื่มอีกในกับคนไทยบางจำพวกที่แบบดูถูกเหยียบหยามคนลาวเฮามาตลอดว่าโอ้ไอ้ลาวอย่างนั้นลาวอย่างนี้นะเข้าใจบ่
วินตั้งใจเอามาเยอะมาก โชคดีนะขอบคุณที่ติดตามรักกัน bye bye โอ้ไม่ร้อง
อืม เอ่อ ถ้าแม่นค่อยเป็นบ่าววินนี่ค่อยสิเว้าภาษาลาวโลด มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาแล้วพี่น้อง ดราม่าข้ามโขงอีกแล้ว วินวิลเลียม ลงไปแจกของที่หาดใหญ่ประเทศไทย ไม่ยอมพูดภาษาลาว มันก็จะมีคนลาวคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่พอใจ เขารู้สึกไม่เห็นด้วย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้กับเวลาประมาณหกโมงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ล่าสุดหลังจากวินวิลเลียม พ่อค้าออนไลน์ชาวลาวนี่นะครับ ที่ลงไปแจกของ ที่หาดใหญ่ประเทศไทย ก็จะมีคนลาวคนหนึ่งเนี่ย เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็น ผ่านคลิปวิดีโอนะครับ โพสต์ลงตามที่สาธารณะ เขาไม่เห็นด้วยในอุดมความคิดของเขา ที่วินวิลเลียมเนี่ยไม่ยอมพูดภาษาลาว เขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงที่แบบว่าตำหนิ เดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับ ทุกท่านฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ
วินมาแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องอ่ะสบายดีทุกคนเด้
เรียงคิวได้เลย เดี๋ยวหมดเพิ่มอีก
อ
เดี๋ยวหมดเพิ่มอีก
อ่ะ มื้อนี้สิลองมา
สู้ๆทุกคน
เสือกเรื่อง ท้าววินลองเบิ่งเนาะ วิลเลียมเนาะ โอนไอดี
หมอนแล้วก็โต๊ะ
ตามความเห็นของข้อย
โต๊ะพี่โต๊ะ
ตามความเห็นของภูธรวาไรตี้เด้อ อันนี้เด้อ เวลาท้าววินเราไปเมืองไทยนะไปแจกเครื่องอยู่นำประชาชน อ่า คนไทยนี่นะ ตามความเห็นของข้อยนี่
ไม่ร้อง
ข้อยอยากให้ท้าววินนี่เว้าภาษาลาวลองเบิ่งนะ เนาะ บ่ต้องเว้าภาษาไทยดอก
power bank มียาแก้ปวดด้วย
เว้าภาษาลาวนี่ บอกให้เขาเจ้าฮู้เลยว่า
เอานมให้น้องก่อนแป๊บนึง
คนลาว ภาษาลาว
พี่
เข้าใจกัน
แพมเพิร์สเอาเปล่า
เว้าความเป็นลาวเป็นต้นโตของลาวคนลาวนี่แหละบ่ต้องไปเว้าภาษาไทยดอก
ไหมพี่
พ่อแม่พี่น้องวินมาแล้วสิเนี่ยมันก็เข้าใจ เออไปอยู่เมืองไทย แต่ภูธรอยากให้ วินนี่เว้าภาษาลาวเบิ่งว่า คนไทยเขาเจ้าสิเข้าใจบ่ อืม และอีกอย่างหนึ่ง มันคือสิสร้างค่านิยมหรือว่า ความ สูงส่งของภาษาลาวเรา
ไฟฉายครับพี่ไฟฉาย ใครเลี้ยงหมาบอกมาได้เลยนะเพราะว่า
ขึ้นตื่มอีกในกับคนไทยบางจำพวกที่แบบดูถูกเหยียบหยามคนลาวเรามาตลอดว่าโอ้ไอ้ลาวอย่างนั้นลาวอย่างนี้นะเข้าใจบ่
วินตั้งใจเอามาเยอะมาก โชคดีนะขอบคุณที่ติดตามรักกัน bye bye โอ้ไม่ร้อง
อืม เอ่อ ถ้าแม่นค่อยเป็นบ่าววินนี่ค่อยสิเว้าภาษาลาวโลด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเอาเครื่องวินมาแล้ว เออ ฮักเด้อขอบใจเด้อเอาบ่ต้องฮ้องไห้เด้อ เอาเว้าภาษาลาวสำเนียงเวียงจันทน์นี่นะ ເດີ້ບ່າວວິນເດີ້ ຖ້າເຈົ້າເຮັດໄດ້ນະ ຖ້າເຈົ້າເວົ້າລາວໄດ້ນະ
โทษทีครับ
ເອີ ໄປແຈກເຄື່ອງແຈກຂອງນະ ຖ້າວ່າມີໂອກາດນະ ເຈົ້າເຈົ້າລອງເວົ້າລອງມາວິນເດີ້ ເອົາທຸກຄົນຄິດວ່າຈັ່ງໃດ
นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอโทษหลายๆนะครับ ที่ไอนะครับ พี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นไข้หวัดอยู่เนาะ <coughs> พี่น้องครับมีความคิดเห็นจังไดครับ พี่น้องแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ พี่น้อง ผมก็เคยคิดอยู่นะครับ สักวันใดวันหนึ่ง <coughs> วินวิลเลียมเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีน้อยมากๆนะครับ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็น แต่คนรุ่นใหม่ในประเทศลาวนะครับ เขารู้สึกเข้าใจ แต่ถ้าเป็นคนสายอนุรักษ์นิยมเนี่ย คือเขาก็จะมีความคิดที่เหมือนว่าเป็นคนลืมชาติ ลืมกำพืชอ่าไม่รักบ้านเกิดตัว <coughs> ไม่รักบ้านเกิดตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าเออความคิดคนเนี่ยมันก็แตกต่างนะครับ หลายๆ คนความคิดก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งในมุมของพ่อค้านะครับ นักธุรกิจไปประเทศไหน ก็ต้องพูดภาษาประเทศนั้นได้ ถือว่าสะดวกสบายในการขายสินค้า หรือว่ามันอาจจะน่ารักอีกแบบนึง <coughs> เพื่อเอาใจลูกค้าคนที่เป็นคนไทย อันนี้คือความคิดในมุมมองคนที่ค้าขายนะนะครับ เพื่อที่จะสื่อสารหรือ communicate กับคนอื่นนะครับ อาจจะดูสะดวกสบายอ่าแต่ถ้าเป็นมองในมุมการเมืองเนี่ยก็คือมันก็อย่างว่าแหละนะครับ ถ้าเราไปคิดในในทางการเมืองนะ แบบมีอคติกับสยาม มีอคติกับไทยอ่ากลัวคนไทย ภาษาไทย วัฒนธรรมไทยจะกลืนกินลาว หรืออ่าคนไทยบางคนนะครับอ่าเขาบอกว่าคนไทยบางคนชอบดูถูกชอบเหยียด อันนี้ตามคลิปที่เขาพูดนะ ถ้าคิดไปถึงในมุมนั้นนะครับอ่ะมันก็คงไม่ต้องทำมาค้าขายกันแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับสำหรับความคิดเห็นผมนะครับ อืม ในมุมนี้นะ อ่า ถ้าอยากให้เขาพูดภาษาลาวมันไปบังคับเขาไม่ได้นะ ถูกต้องไหมครับ มันคือสิทธิของใครของมันนะฮะ ถ้าอยากพูดภาษาลาวก็ซื้อของไปแจกเอง แล้วก็พูดภาษาลาวครับ ไม่มีใครเขาบังคับ ถูกต้องไหมครับ เอฟ ซี ทุกท่าน อ่า แล้วอีกอย่างครับวินวิลเลียมเนี่ยคือผมว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องการเมือง เขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้หรอกผมว่าเขาเขามองว่าคนไทยคนลาวคือก็คนเหมือนกัน ไปที่ไหนนะครับอ่าถ้าเราพูดภาษาเขาได้มันก็ดูน่ารัก นะครับ ทุกคนก็ชื่นชม เราก็ไปช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถูกต้องไหมครับ ไม่ได้มีความคิดในลักษณะนี้ อ่า หรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ผมก็จะขึ้นเพจให้นะครับ อ่า พี่คนนี้ก็เป็นคนลาวคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในอเมริกานะครับ อ่า เขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นตามความคิดเห็นของเขา เขาบอกว่าวินวิลเลียมเนี่ยดูไม่เหมาะสมนะครับ อ่า พูดภาษาไทยไปแจกของที่หาดใหญ่เอา พูดภาษาไทยภาษาลาว ผมว่ามันไม่ใช่ใครที่จะมาบังคับกันได้นะทุกคน ทุกคนมันมีสิทธิ์ถูกต้องไหมครับ วินวิลเลียมเขาขายของ <coughs> เขาขายของทุกคลิป เขาก็พูดภาษาไทยซะส่วนมาก เพราะว่าฐานเสียง เอฟ ซี ลูกค้าเขาก็อยู่ในเมืองไทย ถูกต้องไหม เข้าใจว่าคนเข้าใจอยู่ครับว่าคนลาวเนี่ย คนไทยเข้าใจภาษาลาว แต่ถ้าเรามองในมุมของพ่อค้า ถ้าเราสามารถพูดภาษาเขาได้ เขายิ่งจะรักเรามากขึ้นนะครับ ถ้ามอง ถ้ามองใน ในมุมของผมนะ อ่า หรือคนไม่เคยทำมาค้าขายอาจจะไม่รู้ เหมือนเขาไปที่ประเทศอื่นนะครับ อ่า เขาก็พยายามที่จะเลียนแบบสำเนียงภาษาประเทศอื่น เพื่อเอาใจลูกค้าไง นึกออกไหมครับ อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับ ไม่ต้องคิดมากคิดน้อย ไม่ต้องคิดหลายคิดหน่อย ถือว่าเขาเป็นพ่อค้า คิดง่ายๆแค่นี้ครับ ถ้าเอามาโยงเรื่องการเมืองมันก็คือยาวนะฮะ ทุกท่านนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาฝากกดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาชมย้อนหลัง สบายดี สวัสดีครับ